สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตลูกโกโก้นะคะ เป็นรุ่นที่สองนะคะ รุ่นแรกลูกเท่า เกือบจะนิ้วก้อยแล้วแต่ เราใส่ปุ๋ยผิดสูตรนะคะ คือลูกเขาไปกลายเป็นสีน้ำตาลหมดเลยเน่านะคะ ก็เลยติดลูกใหม่นะคะ อันนี้ลองเราจะไม่ทำอะไรเนาะเราจะยังไม่เร่งใส่ปุ๋ยนะคะ จะปล่อยให้เขา ลูกใหญ่ก่อนแล้วค่อย เนี่ยนะคะจะใส่แค่สูตร 16 นะคะ สูตรเสมอไปก่อนนะคะบำรุงทั้งต้นทั้งดอกทั้ง ใบให้เสมอกันนะคะ ก็ยัง อาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะโกโก้หายไปไหน จริงๆแล้วเกิดปัญหานะคะชาวสวนประสบปัญหา บางอย่าง ก็คือเราทดลองด้วยตัวเราเองแล้วเราก็รู้เลยว่า ถ้าเขาลูกยังเล็กอยู่ก็อย่าไปไอ้นี่มากนะคะ กระตุ้นด้วย ปุ๋ย ก็จะทำให้เขาหลุดร่วงได้นะคะ หรือเน่าเสียนะคะ จะกลายเป็นผลดำๆแบบนี้นะคะ เน่าไปเลย เนาะอันนี้เราก็จะมา เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะคะ บำรุงเขา ใหม่นะคะเนี่ยเริ่มออกอีกแล้วค่ะ ก็คือตอนนั้นเราก็รู้สึก ไม่ดีนะคะคือทำผิด กับต้นเขาเนาะ ก็เลย ปล่อยให้เขาออกดอกใหม่นะคะ นี่เขาก็ออกดอกเยอะเหมือนเดิมนะคะ ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนก็คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ